บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนากุไดนะครับผมหรือว่าสวัสดีทุกท่านนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยว เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่ากลับจาก สำรวจให้ไปใส่ด่างปลานะครับผมผมก็ไม่รอช้านะครับผม เป็นด่างปลาสี่เซนครึ่งนะครับ เอฟ ซี พร้อมกับเอ่อ ฮะ อ่าเป็นไงบอกว่าเอาลบเพิ่มครับผมไป เดี๋ยวก็เอาเพิ่มครับ เอฟ ซี นี่ครับเดี๋ยวจะมีคลิปอาบน้ำห้วยด้วยครับผมนี่สบู่ไฟซ่า เอฟ ซี อาบน้ำห้วยด้วยนะครับผม เดี๋ยวเอาไปเป็นอาหารพรุ่งนี้เช้านะ เอฟ ซี ครับ นี่ครับ เอฟ ซี ถึงห้วยที่เราจะใส่ด่างแล้ว เอฟ ซี นี่ครับผม เดี๋ยวใส่ เอ่อด่างสี่เซนครึ่งก่อนนะครับผม ให้เอกกี้เป็นแอดมินนะครับผมเดี๋ยวผมจะลงไปใส่นะครับ โอ้ปลาเยอะมาก เอฟ ซี เจ๋วนะครับผม <coughs> นี่เวลาก็ใกล้ค่ำแล้วนะ เอฟ ซี อากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะครับผม อ่า นี่นะครับผม ฮะ ได้หมด ในสดิตนะ <coughs> เอ๊ะเป็นมินนะ เดี๋ยว คำเดียวกลัวผีด้วย พรุ่งนี้เช้าหาบขึ้น เอฟ ซี หรือ น้ำ เอกเป็นมินะเป็นมินะนะ เอาเป็นที่กว่าพอ ที่ไม่ได้เป็นที่กันนะ
ลงคนเดียวป่ะ
เนี่ย
ลงคนเดียวเหรอ
เดี๋ยวดิ
โอเคนะครับตอนนี้เราก็จะ
คนอะไรคน
มาดูพี่บ่าวนะครับใส่หม้องปลาพี่น้องนะครับ เหมือนเก่าเหมือนเคยใน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะ
หากิน
หาอยู่หากินตามสไตล์นะครับ ของพวกเรานะครับสามช่อง
ไม่มีอะไรทำก็หากิน
บ่าวไทโซ่นายโพธิและก็เอกกี้ซียูนะครับหาอยู่หากินนะครับนะ เพราะว่านะครับ ถ้าเราไม่หาเราก็ไม่ได้กินพี่น้องนะครับนะ หาไม่หาก็ก็กินเหรอ
นะฮะหายังได้กิน
โอ้ <laughs> ไม่หาก็ยังกินนะครับ ตอนนี้นะครับ พี่บ่าวก็จะทำการนะ ปล่อยมองใช่ว่าน้ำบนเรือก็หอดเอิกพี่ลูกพี่
ดูดิ
โอ้ถ้าผมนี่ท่วมหัวนะนี่
นี่ร้อยเนี่ย
ลอยเหรอนะ
ร้อยดิ
โอ้
เราจมดิครับ
โอ้ยยะ น่าจะมีแกลลอนเนาะ
เกิดมาผมไปน้ำเลย
โอ้เกิดมาว่ายน้ำเลยเอาเอาเอางั้นก็ขอให้ พี่สู้ๆแล้วกัน
จมน้ำ
นะครับไม่จมเลยใช่ไหม โอ้นะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพี่บ่าวไทโส้เราก็นะครับนะปล่อยมองไปเรื่อยๆวันนี้เอามากี่ผืน โอ้นะจัดเต็มคาราเบลเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะ โอ้เอา ไหวไหมลูกพี่ไหวไหม นะครับพี่บ่าวเราก็นะครับว่ายน้ำไปด้วยนะครับแล้วก็ปล่อย ปล่อยมองไปด้วยพี่น้อง เอฟ ซี นะครับนะ ถือว่าเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะพี่บ่าวไทโส้เรานี่ก็
อยากเห็นเลียนแบบ
เพิ่นหาอยู่หากินแบบนี้มานานแล้ว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเพิ่น เพิ่นมีความชำนาญนะครับนะ
เกิดมาก็
เรียกได้ว่านะครับเป็นน้องๆปลาได้เลยเนาะ เพิ่นตื่นเช้ามาก็ลงน้ำเย็นก็ลงน้ำนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะ พี่บ่าวห้องนี่ก็สุดยอดพี่น้อง เอา เด็กกี้ซียูนี่ก็ขออนุญาตเป็นแอดมินให้กับพี่บ่าวด้วยนะครับ พี่บ่าวเพิ่นทำหน้าที่อยู่ในน้ำเราก็ทำหน้าที่อยู่บนบกเนาะ เอฟ ซี เนาะ นะครับนะเรามาดูพี่บ่าวกันนะครับ การลงปงลงปลาพรุ่งนี้เช้านะครับแล้วเราก็มาลุ้นด้วยกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับว่า สิได้บ่พี่น้องนะครับนะ ปลาก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับที่นี่ก็อุดมสมบูรณ์โอ้ต้นมะม่วงใหญ่เฮ้ยถึง ถึงแล้ววะเฮ้ยเฮ้ย อะไร
ปลา หลุดอุ้ย
ถึงแล้วเหรอ โอ้ย โอ้โหพี่น้อง เอฟ ซี
ใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่เลยเหรอ
โอ้ชนเลย
เกิดอะไรขึ้นพี่บ่าว
หลุดแล้ว
คือ
บ่าวเป็นอะไร
วางยังไม่เสร็จเลยโดนปลาซะแล้ว
มันติดปลาบอกพี่บ่าว
ปลาใหญ่มากจริงมันมันเยอะเลย
โอ้โหพี่น้อง
ล่าเอ้ยติดแล้วของผมติดเหมือนกัน
หาติดเหรอ
ติดแล้วติด
แต่แล้วติดบนฝั่งนี่ไม่น่าจะดีนะ
มันก็ติด
ติดบนฝั่งนี่ไม่น่าจะใช่นะ
มัน work ไหมติดแล้วนี่
นะครับไม่ฮะ
มันติดแล้วเนี่ยตัวนี้นะเมื่อกี้นี่
ได้ได้ไม่เป็นไรเอาลงน้ำเลย นี่อีกหนึ่งผืนนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะเราจะเตรียมลงสองผืนวันนี้นะครับ
ได้ใส่ได้เนี่ย
ล่าสุด
นะ
ใส่ข้างเลยเนี่ย
ใส่ข้างเลยบ่
นี่ข้างเลยข้างเลยเอา
ข้างเออใส่ได้
วันนี้แอดไนขอโชว์นะครับนะ
เอาเลยบ่ โอ้ใครจะถือกล้องเหรอทีนี้
ไอ้ยาผมนี้แหละนะครับนะเอาจัดไปผมจัดเต็ม
สามบ่ไหวบ่ ไหวบ่
ไว้เอามา
เอาไหวก็ไหว
นะผม
เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวได้มัดถึงก่อน
เพราะว่าผมนี่ก็ใส่ยีนออกจากข้างนอกมาผมยังไม่ได้เข้าบ้านเปลี่ยนชุดเลย
เดี๋ยวผมมัดก่อน
นะครับมัดอะไร
เดี๋ยวปริงเข้าหำ
โอ้ยมันไม่เข้าหรอกมันนึกว่าเพื่อนมัน
อืม คนละไซส์อยู่
ว่าเอาเอาเอา นะครับตอนนี้แอนไนก็จะทำการ
เอาเอาอันเล็กอันเล็กหรืออันใหญ่
นะพี่น้อง
พี่เบา ฮะ เอาเล็กบ่เอาเล็กเนาะตรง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 สะอาดสะอาดนี่เนาะ
อืมอืมไปข้างๆนี่แหละ ทางโน้นเพื่อนก็ผู้ภาพผู้ภาพอยู่ทางโน้นแล้วพี่น้องเอฟซี
ฮึ่มฮ่าฮึ่มฮ่าอยู่
ทุกท่านนะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะใส่ด่างใน เอฟ ซี โอ้เราไม่ได้เอาแฟบมาเนาะ เอาแบบนี้เลยบอกไม่ต้องแฟบบอก
ไม่ต้อง
ไปเลยไปเลย
ได้เลย ใส่แบบนี้แหละ สวยๆไอ้ยะ
อืม
อืม
อือได้อยู่เนาะ
อืม
น้ำลึกบอกพี่บ่าว
แต้ม
มันจะพันกันไหมไม่พันหรอกเนาะ
โอ้ยกูลอย
ไม่พัน
ลอยมาคัก ไปแล้วลอยน้ำคักน้ำตื้น
<laughs>
ดู
ทางนู้นลอย
เราก็
ลอยลอยน้ำยังไง
ไปแล้ว
หาอยู่เอ้ย
ฮะ
ต่อกันนี่เลยบอก
ต่อเลยต่อเลยลงคนละข้างไปเลย
คนละข้างเลยเนาะ
ใช่ใช่นะครับตอนนี้แอนในนะครับ เอฟ ซี ก็ขยุกขยุยลงแล้วพี่น้องลงน้ำแล้วนะครับนะ แอนในก็ลงน้ำแล้วนะครับนะ พี่บ่าวเราก็ยัง ลุยอยู่ฝั่งนู้นเหมือนเดิม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะ
เดี๋ยวไม่ถึงไหนเกะอันนี้ยังไม่ได้เลย
ขออนุญาตซูมให้พี่บ่าวก่อนนะครับ เอฟ ซี นะอีกกี้ก็
แอดมิน
ทำหน้าที่เป็นแอดมินนะครับเพราะว่า
เฮ้ยละมัดทำไมมัดแบบนี้เนี่ย
สรุปยังแกะไม่ได้บ่
มันอะไรไม่รู้
นะครับตอนนี้แอดในอยู่ในน้ำแล้วก็ยัง งุ้งยิงงุ้งยิงอยู่นะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะยัง
ว่ามันส่วนมันอยู่ตรงไหน
ยังไม่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอีกเนาะเอาเอา
ได้แล้ว อ่าหาอยู่หากินแล้วลูก
พี่บ่าวเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วอันนั้นนะพี่บ่าวเรา นู่นฝั่งนู้นใกล้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทางนี้ก็เพิ่งลงพี่น้องนะครับแอนนายเริ่มปล่อยแล้วพี่น้องโอ้โห
โอ้ทำไมมันลอยอย่างนี้เลยนะ
ฮะ
โอ้ปลาชนใหญ่เลย
ใส่มองใส่มองใส่มองกลางอากาศเลยครับแอนนาย <laughs> น่าจะได้นะ
ล่าสุดใน เอฟ ซี เราก็มาใส่มอง
โอ้ เออใส่มองกลางอากาศอะ
โดยปกติจะมีแต่พี่บ่าวลงวันนี้มองมันสามตัวเนาะ
อ่า
พี่บ่าวอู้เหยียบหอยใหญ่เลย
เฮ้ย
หอยเยอะเอ้ย
เยอะเหรอ
อุ้ย อู้หอยเยอะนะพี่บ่าว
หอยจุ๊บเหรอ
อู้หอยเยอะดิ
เยอะป่ะ
อู้
อย่างนี้มุดงมเป็นตะขากเนาะ
อืม
นู่นครับ เอฟ ซี พี่บ่าวก็อยู่ฝั่งนู้นแอนไนก็อยู่ฝั่งนี้พี่น้องนะครับ สองเจ้าสองท่านนะครับ
เลยหาหอย หาปลา
อันนี้มันเป็นมองเล็กมันเข้าฝั่งใกล้ฝั่งแล้วมันจะติดแต่อันนี้
อืม
โอ้ผมรู้สึกว่าตัวเตี้ยไปหรือเปล่าวะ
ไม่มั้ง
เหรอ
อืม
มันมันลึกจังเลย ครับพี่บ่าว โอ้
น้ำลึกไม่สู้ที่หรอก
น้ำลึก
แต่ว่าผมลึกอยู่นะพี่บ่าว
นี่ครับพี่บ่าวเราก็ใส่เสร็จแล้ว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
ใช่เหรอพี่บ่าว
ที่น่ะ
เอาแอดใน โอ้เจ้าคือปล่อยแบบนั้น
งมหอยแล้วนะ
มันมันมันใช่เหรอ
ใช่อยู่
เอาแล้วจะกู้ยังไงนี่ ยางขี่ก็ไม่มีขึ้นมาขึ้นมา
โอ้โหหอย หอยเพียบหอย
โอ้
หอยเพียบเลย
โอ้ยเพื่อนก็
มานี่นี่ไง
หอยเยอะ
มานี่ยังไม่ยังยังนี่
เอ้ย
ยังไม่เลย
มันไม่ถึงมันไม่ถึงพักก่อนพักก่อน
ตรงไหน
กลับมาก่อน พี่น้อง
เอ้ยเหยียบดินก่อนเถอะ
โอ้ยเอา
นี่ ใส่หอยมานี่ใช่ไหม
โอ้ยมันไม่ถึงนู่น
นี่
มันไม่ฮอดมันไม่ฮอด
เจ้าดูตัวตัวคอยกับตัวเจ้า
ดูหอย ไม่มานี่นี่นี่
นู่นนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะพี่บ่าวบอกว่าตื้นนะครับแต่ทางนี้นะไม่ไหวแล้วครับนี่ ลอยหายใจไม่ทันแล้วพี่น้องนะครับ
มันลอยน้ำหายใจ ไอ้ลอย
อืม
บอหอยเดี๋ยวพวกนี้หอยพวกนี้งมหอยพวกนี้
ข้างเดียวมันเหนื่อยเด้
งมหอยเลย
งมหอยเหรอ
ฮะ
งมหอยกินบ่
เออ
เป็นหอยอะไรลูกพี่หอยจุ๊บ
หอยจุ๊บ
หอยจุ๊บบ่
เอ้ยหมูหายไป
ฮะ
อ้าว
หมูหาย
หมวกหายแล้วบัดนี้
รองเท้าบูทหาย
อ้าวตัวนี้รองเท้าหาย
มันอยู่ดากเขา ไม่หายแล้ว
ไม่หายบ่
เอ้า
มันจะอยู่ในอ่างบ่พรุ่งนี้บ่
วันนั้นเสนกก็ใส่ยังไง เสนกก็ใส่ปลา
เอา
โอ้
นะครับพี่บ่าวเราก็นะครับกลับไปเช็คนะครับ
โอ้ยังไม่สุดอีกบ่ เฮ้ยทำไมตรงนี้มันมีเนิน
มองให้กับพี่บ่าวฮะ
เอ้ยอย่าเออแบบนี้ใครหน่อย
เออนะทางนู้นก็รู้สึกว่า
โอ้
จะปลอดโปร่งโล่งสบายเลยบ่ ต้องมีกันลอนเนาะสักตัวหนึ่งเนาะ ไว้ขี่เนาะ
แต่ว่าเหยียบหอยเยอะอยู่เลย
หอยอยู่พวกนี้งมหอยพวกนี้
วันนี้งมหอยบ่
เออ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยปลาโอ้ยโอ้ยยากไปแล้ว
เกิดไปเกิดไป
ทางนู้นก็มีปลาเยอะนะ
เตะเตะปลาเตะปลา
อ้าวพี่บ่าว
เฮ้ย
นี่พี่บ่าวเราก็นะครับ พี่บ่าวสิบแล้วนะ
เอาพอแล้วเอาก้าวไปพอ
อ่ะ
พอแล้ว นั่นนะ
โอเคครับผมบ่าวไทโส้ขอฝากคลิปไว้เท่านี้ครับรออคุณะกุไดครับสวัสดีครับ